ว่าผู้นำทีมไม่ธรรมดา เดี๋ยวแกดูของว่า คนสำเร็จอ่ะ
เขาเป็นแบบนี้เหรอ
มันเก่งอย่างเดียวไม่ได้
ใช่
ต้องบ้าด้วย
เอออยากรู้ไหมคนสำเร็จเขาเป็นกันยังไง
เฮ้ยเพราะว่าทีมแม่แพนต้องบ้า
ไม่มีใครเล่นด้วยเลยวะ
พี่ปูแกก็หันมานี่ฉันยังไม่เสร็จทีมแม่แพนอ่ะต้องบ้าด้วย
เอ้า
ใช่ไหม เออที่ยืนอยู่แกก็ไม่ใช่ดีนะเนี่ย
เออ
ฉันน่ะ
เออ
เออพร้อมไหม
พร้อมเปล่า
อยากรู้ไหมว่ามาจากไหน ไม่ธรรมดาโหถ้าเห็นนะจะแบบ
ติ๊ก
รอนานมากแล้วแห้งหมดแล้วด้วยตอนนี้ โอเคขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมเพชรชุมพร
ทอด พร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 
เพชรชุมพร นำทีมโดยโค้ชซุปเปอร์สตาร์ไฮเดอร์
ตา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 อันนี้อ่ะเดี๋ยวเป็น
คอยนะใครมีวิดีโอจับภาพนิ่งจับภาพวิดีโอเธอไว้ให้ดี
เดี๋ยวเขาไม่ได้ให้ปล่อยไปห้องน้ำนะคะ อ้าว
ฮะมีกี่คน นี่มากี่คน คนเดียว
เดี๋ยว
อ๋อ มีทีมอยู่ มีทีมแต่เขาไม่แสดงตัวตนใช่ไหม เออ
ข้างล่างเลย
แกคุยกับใครวะ ฮะ
ก็นี่แหละ
โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาโอ้โห
ก็นี่แหละ คุยกับพี่น้องเดอะเจมเรานี่แหละ
นี่ช่วยกันเต้นเพื่อเป็นกำลังใจบินตรงมาจากชุมพรเลย
พร้อมหรือยังคะ
พร้อมไหม
ก็ดูดิก็ดูดิ
เขาบอกกูพร้อมนะมึงอะพร้อมยัง
เออพร้อมก็ได้
อ่ะขึ้นมาจัดระเบียบเลย เฮ้ยขึ้นมาเถอะพี่อยากขึ้นมา
อุ้ยเขาบอกว่าเสียงปรบมือมันดังเบาไปขอดังๆหน่อยได้ไหม
เนี่ยเขาขึ้นกันมา10ทีมที่9แล้ว
หุย
เพิ่งมาพูดว่า
หุย
MC ลงเวทีไม่พอเฮ้ยไม่ได้ว่ะงานดีว่ะ
หุย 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 เฮ้ยงานดีว่ะเฮ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไหนใครถ่ายรูปให้หน่อยสิ
หุย อันน่ะเดี๋ยวฉันไม่เห็นมีตากล้องสักคนเลย เดี๋ยว วันนี้อย่าใครอย่าบอกสามีโค้ชปูเด็ดขาดเลยนะ ห้ามเลยนะ
คนถ่ายวิดีโอแล้ว
ฮะ ไม่เหลือใช่ไหม โอเค
สามีฉันไม่เห็นคิดว่าอะไรสักคำเลย นิสัยไม่ดี
ไปกับพี่แป๊บหนึ่ง
อ้าวเหอะเขามาไกลเนี่ยแห้งหมดแล้วเห็นไหมแห้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูลีลา จะบอกว่าคนนี้ไม่ธรรมดา โค้ชพร้อมป่ะ โค้ช หน้าเดี๋ยว หน้าเนี่ยเริ่มจากเช้าใช่ไหม เช้าโอเคนี่หนูแต่งให้เนาะโค้ชดูอยู่ได้พรุ่งนี้โค้ชต้องแต่งใหม่นะ โค้ชอาบน้ำด้วยนะวันนี้ โอเค น่ารักที่สุด ฮะ ไป เพลงอะไรมาอ้าว music พร้อมไหมพี่มีคนกันไหนบอกเดี๋ยวถ้ามึงไม่ลงเนี่ยกูขว้างไม้ใส่มึงแน่ไปโค้ชไม่ได้แล้วไม่ไหว ราคาทองเชิญปรบมือให้กับพี่เพชรสุพรรณชะเฮ้ว้าฮ่าฮ่า ชะเฮ้เฮ้ โอ้โห เป็นไงลีลา ชะเฮ้
สำรวยน้องสำลีเอาส่วนสำลีเป็นพี่สำรวยสำลีขายหวยแต่สำรวยขาย ลูกพี่ชอบไหมชอบ บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้เอาหัวตะบังลมกันแล้วทำกันเห็นกันทุกทีมือมามาสีขับของรักกันรักกันรักน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไทยโพนก็บอกไว้ฟังพี่จะไว้น้ำไปแล้วบอกว่าใจในทุกคืนทุกวัน ขอให้รักมันละผูกพันรักกันด้วยใจ
เป็นไงเป็นไงตัวเอวโอ้
พี่ทนไว้น้ำผักคลองคลองผักคลองผักคลองที่บ้านไกลรักต้องลาที่ว่าทำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม่มาน้องเมตตาไว้น้ำมาบ้านพี่สักทีมาลองดูสิข้ามคลองรักกันรักกัน
พี่ซุปตาสู้เขาพี่
เอากล้วยตานีแบบหลายหวีเหี่ยวแม่น้ำไหลเชียวแบบหลายหวีหักในหิววีไปในหิววีมา โอ้ ตัวใหญ่เว้ย บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้เอาหัวตะบังลงกันแล้วทำกันเห็นกันทุกทีมือมามาสีขับของรักกันรักกันแล้วลูกน้องอยู่ฝั่งทางโน้นไอ้โมก็บอกไว้วันพี่จะไว้น้ำไปแล้วบอกว่าจะได้ทุกคืนทุกวันขอให้รักมันแล้วผูกพันรักกันด้วยใจ ใช้เอวใช้พุง
เอาพี่ซุปตา เตรียมน้ำหวานไว้ดีนะข้างล่างเตรียมน้ำหวานหยอดให้ดีนะคะ
ที่ทนไว้น้ำตาคลอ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 ที่บ้านห่างไกลรักต้องลาที่ว่าทำมาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ แม่มาน้องเมตตาไว้น้ำมาบ้านพี่สักทีมาล ที่ตาออกแล้วกันลา บางคนก็ใช้เอวบางคนก็ใช้พุง
375ถ่ายภาพเร็วๆเบาหวานขึ้นแล้วเร็วๆ สุดยอดมากปรบมือให้กับเพชรจุมพล เป็นไงชุดนี่เนาะใส่กางเกงข้างในสีดำก็จริงอ่ะแต่ดูเหมือนแบบเห็นก็เหมือนเห็นตลอดเวลา
โอ้ นะ นะ
เจเปล
อะไรกัน